สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่บ้านว่างๆก็ จะลองทำสูตรใหม่ๆดูนะ เห็นเขาทำ ไอ apple cider ก็เลยว่า มีกล้วยอยู่ ลองทำกล้วยดู เอามาทำสาโทดู ไม่รู้จะเป็นยังไง ลองดูเนาะ นี่ มีกล้วยเน่าๆอยู่ คือ ตอนแรกก็ซื้อมามันก็สวยอยู่หรอก ทีนี้ก็เลยปล่อย ให้มันสุกเต็มที่เลย เพราะมันจะได้หวาน ก็ประมาณนี้แหละ ก็ปอกกล้วยใส่เครื่องปั่น เอาให้สุกเต็มที่เลยนะเนี่ย ดูสิ ชิมดู หวานหวาน มันอาจจะดูเหมือนกล้วยเน่านะ จริงๆมันก็ข้างในก็ยังสวยดีอะ สวยดี หวานด้วย โอเค ก็จะปอกไปเรื่อยๆแหละ ซื้อมา2หวี นึกว่ากล้วยจะถูกก็เนี่ย กล้วยก็ไม่ถูกนะ หวีละ40บาท แพงเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ก็ จะสิ้นเดือนเมษาแล้ว หาเอ้ย ต่อพรบฉุกเฉินไปถึงเดือนพฤษภา โอ้ย ไม่ได้ทำหาอะไรเลย กลับบ้านก็ไม่ได้กลับ สุรา ไอเบียร์ ห้ามขาย แต่เขาเปิดช่องไว้ขายซื้อได้วันที่1วันที่2 ถ้าซื้อได้เราจะซื้อยังไงให้มันตุนไปถึงจะสิ้นเดือน มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก โอ้โห ถ้าไม่ได้ทำ สาโทกินเองนี่นะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน หวีหนึ่งนี่มันก็เกือบเต็มนี่เนาะ ถอยมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยเครื่องปั่นเนี่ย วันนั้นไปเดิน อะไรเมกะโฮมหรือเปล่า ทีเนี้ยก็เจอ ไอ้เครื่องนี้แหละ ก็ดูหลายๆเครื่อง เครื่องนี้มัน 1,200 วัตต์ ไอ้ คอตโต้เนี่ย 1,200 วัตต์ เขาขายอยู่ 1,590 ก็ว่ามัน เครื่องมันน่าจะแรงดีก็เลยซื้อมา วันก่อนไปเดินโลตัส โลตัสจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,290 โอ้ เสียใจ พอดี ซื้อของออนไลน์นี่แหละ ซื้อของออนไลน์ก็ดูไปดูมาก็เลยพิมพ์ ยี่ห้อนี้เข้าไป ในออนไลน์ในไอ้ Shopee อ่ะ มันขายอยู่ 900 บาทเอง โอ้โห แบบเนี้ย ซื้อของออนไลน์ถูกกว่า ตั้ง 500 กว่าบาทเลยนะ เป็นอุทาหรณ์อุทาหรณ์ไว้ ข้างหลังจะได้ ดูตัวอย่างมันแล้วก็ไปซื้อในออนไลน์เอา จะได้ของถูก ซื้อจากร้านค้าแพงมากเลย ขนาดจัดโปรโมชั่นก็ยังเหลือ ไอ้ 1,200 ช่วงนี้เงินหายากอะ ต้องประหยัดประหยัดนะ 500 บาทนี่ก็ เยอะอยู่นะ ส่วนต่างมันเนี่ย ก็จะ เลียนแบบ ไอ้ ไซเดอร์นะ apple cider มาเป็นกล้วยไซเดอร์ แต่ว่า ทำไซเดอร์มันต้องใช้ยีสต์ มันต้องซื้อยีสต์อะ แล้วมันก็ต้องหมักอุณหภูมิที่ต่ำด้วย ก็เลย จะทำเป็นสาโทดีกว่า สาโทมันง่ายนะ มัน หมักอุณหภูมิห้องได้ อุณหภูมิร้อนๆเนี่ย มันก็หมักได้ ไม่ต้องกังวลว่ามันต้องฟิกที่อุณหภูมิ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย อันนี้2 ลิตรนะเนี่ย โอ้โห เต็มพอดีเลย ที่เลือกตัวนี้อ่ะ เพราะว่า ส่วนมากมันจะมีแค่ 1,000 1,200 ตัวนี้มัน 2,000 2,000 ลิตร 2,000 ลิตร ก็เลยเลือกเครื่องนี้ อันนี้สุก โคตรๆเลย หวานฉ่ำ ชิมไปด้วยแล้วกัน หวาน หวานมากเลย โห เต็มพอดีเลย 2 ลิตร เราก็จะปั่นเครื่องนี้แหละ ใส่ยังไงเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เปิดซิงแล้วเนี่ย เสียงดังหน่อยนะ ร่วง เหมือนขนมเด็กเลย เสร็จแล้วก็ใช้หม้อ เติมน้ำ ก็ไม่รู้ว่าเติมเท่าไหร่ กะเอาละ ไอ้นี่ก็ประมาณ 2 ลิตรมั้ย หรือว่า 2 ลิตรหรือ 3 ลิตรนี่แหละ น้ำตาล 1 กิโลก็ใช้ไปเยอะแล้วแหละ ก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ เหลือไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น จุดไฟเลย นี่แหละ ตอนนี้น้ำตาลที่เรา เทลงไปก็ ละลายดีแล้วนะครับ ก็จะตักไว้นิดนึง ไว้พอหัวเชื้อ ก็จะเอา กล้วยปั่นของเราลงไปนะครับ โอ้โห กล้วยกวนชัดๆเลยเนี่ย จริงๆถ้าไม่มี เครื่องปั่นเราก็มือขยุ่มขยุ่มมันก็ได้นะ มือคั้นนะ แต่ตัวนี้ คิดว่ามันน่าจะลำบาก ก็เลยถอยเครื่องปั่นมา กะว่าน่าจะได้ใช้งาน หลายๆด้านอยู่ รู้สึกช้อนเราจะสั้นไปนะ ช่วงที่ รอ กล้วยต้มเดือดก็จะ ไอ้ activate ยีสต์ ผมก็ใช้ยีสต์ ตัวนี้ฮะ ยีสต์ที่ซื้อจากไอ้ห้างโลตัสนี่แหละ เอา เป็นยีสต์ทำขนมปังครับ เอามากระตุ้นในน้ำตาลที่ต้มครั้งแรกอะ เพื่อที่จะเอามาทำไวน์ทำไซเดอร์ <laughs> หรือว่าทำสาโทก็ไม่รู้จะเรียกอะไร แต่ก็เป็นการเลียนแบบเขาอะเนาะ มันก็เลยเป็น ลูกทุ่งลูกทุ่งนะ ตั้งชื่อว่าอะไร สาโทกล้วยเนาะ อันนี้ก็ รู้สึกว่าไฟมันจะแรงไปนะ แล้วก็ลดไฟลงหน่อย ก็เริ่มจะเดือดแล้วแหละ ตัวนี้มันก็มีจุกกันมันไว้อยู่ ซื้อมานานแล้วไม่รู้ตายยังไม่รู้ชีสตัวยีสต์ตัวนี้ ยีสต์ for baking instant yeast เอามาทำสาโทได้นะ เห็นเขาทำอ่ะ ก็เลยทำตาม ประมาณนี้มั้ง ก็ตัวนี้เอาไว้ activate กระตุ้นมัน จะกระตุ้นหรือไม่กระตุ้นก็ได้นะ แต่เห็น ครูบาอาจารย์ที่สอนทำขนมปังเขาพาทำ ก็เลยทำตาม ไม่รู้ว่ากระตุ้นกับไม่กระตุ้นยีสต์อันไหนดีกว่ากัน สี โอ้ยมัน เป็นอะไรนะ กล้วยทอด กล้วยกวน ทำเป็นกล้วยตากน่าจะดีนะ หอมหอม หอมเหมือนกล้วยบวชชี ได้ที่แล้วมั้ง กว่าจะเย็นก็โน่นละมั้ง ทุ่มสองทุ่มมั้ง คงไม่เย็นง่ายอะ ไม่รู้เขาต้มนานไหม น่าจะพอเดือดเดือดก็พอมั้ง เอาแบบนี้แหละ มี น้ำเดือดขึ้นมานิดนึง ถือว่าใช้ได้ โอเค ปิดไฟ ก็ปล่อยให้นะ ปล่อยให้เดือดให้เย็น จับแช่น้ำดีกว่าเนาะ น่าจะเย็นเร็วดี นี่ จับแช่น้ำในซิงค์ดีกว่า เพราะว่าจะให้ เย็นเองก็คง นานเป็นชาติอะ พอละ น่าจะสูงพอละ เอ้ยกวนๆหอมๆ น่าจะเย็นขึ้น แล้วค่อยมาใส่ยีสต์อีกทีหนึ่งโอเค ก็เย็นแล้วครับ มันเย็นช้าเนาะ ทั้งที่เปิดน้ำใส่มันก็เลยเอา ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้เป็นน้ำแข็งแพ็คเนี่ย ที่มันแช่อยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว iPad เนี่ย เอามาลดอุณหภูมิ เย็นลงจับใจเลยทีเนี้ย แต่ก่อนนะ ปล่อยน้ำทิ้งก็แล้ว ทำอะไรก็แล้ว ยังไม่เย็นให้สักที ทีนี้ก็มาดู ตัวนี้ก็ ไอ activate เรียบร้อยแล้ว เกิดคาร์บอนฮะ เห็นไหม ไอ อะไรนะ ยีสต์มันทำงานแล้ว เขาขยายตัวเพาะพันธุ์ เต็มที่เลย มีคาร์บอนมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย พวกนี้ แสดงว่าเขาพร้อมแล้ว ก็โรยใส่เลย มันเย็นแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยบรรจุถุง แค่นี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อย ค่อยบรรจุถุง